บ้าน AB ใจฟู หายห่วงยิ้มได้แล้วนะคะทุกคน ล่าสุดบอสโนตออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของแอนอรดีและบอยสิริชัยนะคะทุกคน ก่อนหน้านั้นบอสโนตก็เป็นกาวใจให้คุยให้กับทั้งสองคน อยากให้ทั้งสองคนคืนดีกัน เพราะก่อนหน้านั้นก็มีการทะเลาะงอนกันนิดหน่อยนะคะ และล่าสุดบอสโนตออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะคะ ออกมาโพสต์ว่าเขาดีกันแล้วพี่น้อง โอ้ยข่อยยิ้มได้แล้วฮ่าฮ่าและก็ออกมาไลฟ์สดพูดถึงบอยสิริชัยและแอนอรดีด้วยนะคะทุกคนว่าตอนนี้เขาก็ดีกันแล้ว เขาก็คุยกันแล้วเป็นปกติแล้ว เห็นไหมล่ะคะทุกคน ยังไงสองคนนี้ก็ไม่เลิกกันอยู่แล้ว ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสามีภรรยาก็ต้องทะเลาะกันบ้างนะคะทุกคน และทั้งสองคนไม่มีทางเลิกกันอยู่แล้ว เพราะมีสร้อยโซ่คอของใจอย่างน้องเพชรน้องพลอยเนาะทั้งสองคนรักน้องเพชรน้องพลอยมากที่สุด ยังไงก็ไม่มีทางเลิกกันอยู่แล้วไปฟังกันดีกว่าว่าบอสโนตพูดยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแอนบอยว่าเขาดีกันยังไงเป็นมายังไงไปฟังกันดีกว่าค่ะทุกคน
ดีกันแน่ผิดกันโดนโพด
เอาอันที่ว่าถึงไผนี่
ว่า
ถ้าน้องได้ฟังอยู่นะครับหมอกวินบอกว่า ดีกันแน่ผิดกันโดนโพดพะนะ อย่างเธออึดอัด
อ่ะ
เธออยากไม่ไปกินเข่าวสิ
แมน
มันห่อนจะไปจับจริงจะจับนางบ่อน้ำจังใด เมื่อยเด้พะนะบ่ต้องมาเมื่อยดอกว่าเมื่อยเฮ็ดหยัง อย่าไปหาเมื่อยเรื่องชาวบ้านเขาต้องใส่ใจเขาอย่าไปหาเมื่อยเขาต้องสู้ เมื่อยน้ำมูเจ้าพ่อได้หัวพะนะใครอยู่แม่แต่พ่อได้หัว เว้าพื้นอีมาลี่แน่บ่เว้าดอกเขาจะเอาอันปืนใหญ่มายิงข่อย บอสโนตปากร้ายเด็ดใจดีอีหลีพี่น้อง ข่อยปากว่าร้ายตัวข่อยใจดี 50,000 อันนี้นี่บอสครับไปจองคอร์ส สาขาบางนาได้ส่วนลด 10% ตามที่บอสเคยบอกไหมคะโอ้
ได้ครับ
ได้ครับ 50,700 นี่เบิ้ลว่าเฮ็ดแต่3 เดือนที่แล้วมาเอาส่วนลดเด้อ
ได้ครับ
จ่ายไปแล้วหมายความว่าคือจ่ายไปแล้วเฮ็ดแต่3 เดือนที่แล้วแม่สมมติขอส่วนลด
หรอ
ได้ครับได้ครับแชร์ไปสารคดีคนรักงูสิงแล้วค่ะพนะโอ้ย คือมันจะสร้างแถวย่ายอันนี้แหม่
ผู้ใหญ่อะบอกเราหน่อย
บอกเลยพนะแชร์ไปสารคดีคู่รักของโลกแล้วค่ะพนะ แอนมาเบิ้งเลยแอนมาเบิ้งแล้ว แอนอรดีแอนอรดีกำลังรับชมอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะแชร์โพสต์พี่ไปชมรมคนรักงูสิงเกี้ยวกันนะ เมื่อกี้โทรหาคุณบอยสิริชัยมา เมื่อกี้โทรหาคุณบอยสิริชัยเพิ่งวางสายก็เลยมาไลฟ์
ระวังอะไรก่อน พากันกินอิ่มๆเลยเจ๊
ฉันบอกว่าบอย วันที่ 6ที่ 7นัดกับแอนกินข้าวเด้เธอไม่อยู่ นั่งเลยว่าพากันยัดลงไปกะคัก กินลงไปกะคักเห็นมันตายมันท้องแตกตายพะนะย่ำข่อยบอยู่พะนะเลยว่ามึงอยากรับงานสแต็กอีหยังวางสิข่อยได้รับเขาไว้แล้วตอนข่อยเถียงกันข่อยก็บ่อยากให้ว่างข่อยก็ไปรับงานสอนพะนะอุ๊ยเธอฉันหลุดปากว่าตอนเขาเถียงกันตอนเป็นอย่างบ่นี่บ่เป็นอย่างดอกตีเนาะ
บ่หรอกดีกันแล้วแม่
เอาเพิ่นดีกันแล้วเตี๋ยเอาเพิ่นดีกันแล้วติโอฉันก็บ่ฮู้เรื่องเด้นี่เพิ่นผิดกันติเดี๋ยวนี้เพิ่นงอนกันติเดี๋ยวนี้เธอโอ้ยบอกแน่
งอนกันแล้ว
ว่าอย่าเขียนกันโดนหลายเด้อบ่พี่ก็บ่เกิน2 อาทิตย์
แม่นเข้าเกิน2 อาทิตย์นี่เนาะ
จะบ่ละจัก2 เดือนกูอยากหัวตัวพูดไม่ได้นะแอนนะมันมีมากกว่านั้นนะที่คุยกับน้องนะแต่พูดไม่ได้หรอกเพราะไม่แบบสบายเฮเพราะอะไรสดอยู่เขาเสียว่าน้องเรื่องน้องเขามาหาขายกินอย่ามาหาว่าข่อยเด้อพี่น้องข่อยเว้าเหรียญเว้าหัวเด้อฟ้าวมาถอนวันที่6ที่ 7เนี่ยนะสิกินยังเซ็ตไว้ถ่าจะกินอะไรได้ไปซื้อไปให้ว่าเฮ็ดดอกจะซื้อไปให้ต้องไปเด้
อืม
เพราะว่าบ่ได้พอหน้าโดนเอาเด้แอนอรดีนี่
รีแมทเหรอ
รีบแมนเฮาเตะ
รีแมทเท่าแหละ
มึงอยากนัดหยุดโลกบ่ล่ะอีกสักครั้งบ่ล่ะกูอยากหัวตัวมึงจะได้โศกเลยบัดนี้กูบอกเด้อการตายว่าเป็นการนอนพักผ่อนเด้อหนู
อย่าไป อย่า ไปหาผิดกันอันต้อนหนาเพิ่นอีกเด้อกูอย่าอายคน
แอนบอกว่านาน
เศร้าเด้อมีเทื่อเดียวเด้อเอาเทื่อเดียวบ่ขอแบบนั้นอีกอย่าอาย
ขอบคุณสำหรับดาวนะครับพี่เคนบอกแอนอยากกินอะไรพี่จะซื้อไปให้พี่จะต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยพี่สองคนนี้นี่แล้วก็จะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วย
เอาเธอลองบอกอันเรื่อง location มึงกันดู
Location มึงส่งให้กูแล้วมึงก็ไปโพสต์ค่ะ
ปกติคือมึงต้องขอโลกูกูก็แชร์ให้
กูไม่เคยขอโลมึงค่ะ
แล้วครั้งนี้กูก็เลยอ่ะในก่อนที่มึงจะขอกูก็เลยรู้ว่าหน้าที่กูต้องทำอะไรก็คือแชร์โลให้มึงมึงจะได้สบายใจเพราะว่า
ไม่ใช่เลยหรอกถ้ามึงตายกูได้ตามศพมึงถูกประเด็นเนี่ยนะมันไม่ได้ยากโกเต็กตึงไม่ได้ยากตำรวจในการค้นหาสัญญาณมือถือ
ไปรีสอร์ทได้ก็ต้องบอกว่าห้อง
มึงก็ต้องบอกก่อนบอกห้องน้ำ
โอเค โอเคได้
กูศูนย์มึงเริ่มมาพวกเขาหูหรอเด้อมึงคิดว่าการตายคือการนอนพักผ่อนติโอ้โห โย่ กูกำลังอารมณ์ดีๆ เรื่องอัน โน่นนี่นั่นเรื่องชาวบ้านอยู่มึงก็มาลอยกูขึ้นรถเนาะ โม่ม่วนเถอะ ฉันจะไปหาเพชรพลอยหลานฉันบอกนี่ว่าอันผู้ผาถาม
ผู้พาถามหาหนัง
แอนผู้ผาถามอยู่ดีๆก็เดินมาถามป๊าป๊า เมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยพนะ งืดนั่งค่ะ นั่นคือจังอย่างมาถาม
นั่งเป็นคนใส่ใจนะ
ภูผาจนแบบ เฮ้ย อันนี้พูดจริงๆนะจนแบบว่าเฮ้ยทำไมภูผารู้จักถาม ป๊าป๊าเมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยอีกพะนะ เพิ่นอยากไปเล่นน้ำ วันที่6นะครับ จะมีศึกวันหยุดโลกที่บ้านแอนอรดีนะครับผม
เธอถ้าสมมติว่า
โดย วางได้
เธอกับฉันทะเลาะกันแล้วก็แอนกับบอยทะเลาะกันต่างคนต่างทะเลาะวันเดียวกันเวลาเดียวกันว่าจะเป็นแบบไหน
กลัวเขาก็สงครามปราสาทกลัวเขาก็สงครามเขมร กูบอกเลย มือหนึ่งก็ยังดอกอาซิเดตได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โอ้ยอย่าเถียงกันถอนกูเมื่อยสู แต่สำนีกับเมื่อย สำนีกับกินบ่ได้นอนบ่หลับอยู่ น้องกูก็อยู่เรื่องขึ้นเวที6 ทุ่มโทรมาทางก็บอกวิเบาในวันนี้ว่าเพื่อนน้องอยู่ของ ผมเบาดอก เดี๋ยวน้องสิว่ากาไปไหนฟังอีก ต้องให้กำลังใจกันนะทุกคนต้องให้กำลังใจกันนะไม่ได้เข้าข้างใครเลยรับฟังทุกคน ให้กำลังใจกันและกัน พี่ยาดองหายไปนานมากเลยนะตั้งแต่ข่อยเอิ้นซื้อเจ้า เอาดาวยังนี่เจ้าหายไปโดนหรอเด้อ ไว้หนาทีเด้อไม่ยาดองเด้อ ผัวนางมาบ่จ้าผู้ใดน้อบ่เนี่ย ผู้ใดผัวนาง ผู้ใดวะ ทีมหมอเด้อข่อยมือนี่ ทีมกันโหลดเชียร์กันโหลด มูเจ้าคนกันนี่ดอก โอ๊ยบอกขวานเอ้ยมึงมันไปซื้อดาวให้ฉัน10 ดวง หล่อนเงินอยู่พอจะต้องซื้อของไปถ่ายเตรียมต้อนรับน้องสาวจะกลับมาจากทัวร์คอนเสิร์ตเลยเด้ ทัวร์คอนเสิร์ตไม่ได้เจอแอนนานมากเลยเนาะ เพราะว่าไปเวลาไปนี่ไปนานมากแล้วก็ไปจกตากันได้ปะเนี่ยโอ้ยยังได้นี่บอยเธอไม่อยู่ใช่ไหมมึงเจอแน่กูบอกเลย กูจัดชื่อรายการไม่ใช่จัดเขาเรียกว่าจัด ขึ้นมาจัดนี่มา
หลังใหม่แน่นอน
บอยเธอหลังไม่แน่นอนฉันบอกเลย ฉะนั้นเธอควรไปยกเลิกการไปเป็นอาจารย์สอนเพื่อเป็นอาจารย์สอนซี่มือหามือเรียกว่าเขาจะบักด็อกเตอร์ใหญ่หัวเราะฉันเดินนะว่าบักด็อกเตอร์ใหญ่ บ่แมนพี่โนต อันนี้คำเอาน้องข่อยด้วยเนี่ย บ่แมนพี่โนตโทรไปหาว่างัน ข่อยน่ะ ช่วงที่ข่อยเครียดกันกับเมียแม่นบ่ผมเด้ช่วงที่ข่อยเครียดกันกับเมียแม่นบ่ ข่อยบ่อยากว่างข่อยบ่อยากแบบอยู่ซื่อๆข่อยย่านข่อยเครียดโน่นนี่นั่นข่อยก็เลยหาแนวเฮ็ด บัดนี้ข่อยก็เลยไปรับงานไปสอนเขาบ่ได้หยังดอกข่อยไปสอนเขาซี่มือเขาให้ข่อยไปเป็นอาจารย์พิเศษ ข่อยบ่อยากว่างพะนะอุ้ยบ่ได้ว่าเพื่อนคน บอยมันสิด่าฉันบ่นี่ด่าโหลดกูบ่ได้เงินกูด่าครึ่งเลยตัวแต่กูไปรับเชิญกูก็ไปฟรีแหม น้ำมันนี่ละ48บาทแม่กูเหยียบไปเหยียบไปแหม
ไม่ใช่ป่องมาเบิ่ง
อย่าไปบอกนะบอกนะอย่าไปน้องบ่ได้ดังปานนั้นเธอยังเศร้าดังแล้ว
แม่
ฉันเลิกกับเธอฉันก็จะไปอยู่กับแอนเลิกกันตัวกูมันจึงมีมูดราม่าซะละสูดราม่าทั่วมาลงกูซะละ
สิ
ตอนนี้เทรนโกรธให้การทะเลาะกันกำลังมานะทุกคนนะ
หลายกูอยู่ดิเนาะ
มื้อนี้ มุเจ้าไม่ยังเห็นเป็นบ่ ไปผิดกันกับผัวเลย ไปโซผิดกับผัวเลย ผัวเจ้าสิงงเลยว่าอีห่านี่มันเป็นหยังวะ มาหอดมึงคือมาผิดมาพ่านกูแท้บอกเจ้าก็แค่หันไปบอกว่ามึงบ่เห็นติมันเป็นเทรนด์อยู่ใน TikTok ใน Facebook ผัวเมียเขาผิดกันตึมตั้มตึมตั้มมันเป็นเทรนด์ว่าจังซี่
ไม่ได้ไปฟิตเนส
แอนมาอีกแล้วแอน พี่แบบพูดแบบตรงๆเลยนะ บอยสิริชัยนางด่าพี่ นางบอกว่าพี่บอกว่าเอาวันที่6ที่7น่ะวันที่6พวกฉันนัดกินข้าวกันอยู่บ้านเธอเธอไม่อยู่เหรอ นางก็เลยบอกว่าพากันหยัดลงกะคักกินเนี่ยมันท้องแตกตายหล่นมูเจ้าพะนะย่ำข่อยบ่อยู่พะนะ นางก็เลยว่า ก็เลยถามมาเปียงอันเธอคือบ่ว่าง เอาข่อยอ่ะพี่กันกับเมียข่อยช่วงนั้นข่อยพี่กับเมียข่อยข่อยก็เลยหาแนวเฮ็ดข่อยบ่อยากว่าง ข่อยย่านข่อยเครียด ข่อยก็เลยไปรับงานสอน นางว่าจังซี่แล้วนางก็แซงพี่นะบัดนี้นางก็แซงพี่นะว่า ให้พากันอันกินให้ท้องแตกตายเลยพะนะ ป้า บอยสิริชัยก็มาเก่งจังแท้ ไม่ได้แฉมึงอย่างนี้กูได้แฉมึงเด้อหลังไม่แน่บอยสิริชัยจะจำไว้เลยนะ วันที่6พวกฉันเจอกันฉันบอกเลยเธอน่ะเตรียมหลังใหม่เลย บ่มีพีมีน้องคันได้เว้าพื้นคนหมู่ฉันน่ะตาตีตาสวด โอ้ยบ่ได้หามกันน้ำข่อยกับหมอกรวินฉันกับหมอกรวินถ้าได้นินทาคนนี่คือตาตีตาสวดบ่หามกันน้ำ
ไม่เธอคนเดียวอย่ามาเราเธอคนเดียว
โอ้ยอีดีหลายคนบวชเป็นพระกูถามมึงเนี่ยคันมึงดีมันนี่มึงก็บวชเป็นพระ คันภาพลักษณ์มึงดีมาคนบ่มวลมึงไปเอาพระค่ะ กูศูนย์ เอ้ย ฉันจะซื้อเนี่ยไปตอนน้องฉันนะครับเลยตอนรับสู่ขอนแก่น แอนไอ ภูผาถามวันนั้นน่ะภูผาถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอพี่เพชรพี่พลอยอีกป๊าป๊ายางมาถาม ก็เลยว่าถ้าเธอมาตะเวนน่ะพี่จะพาลูกไปเล่นอยู่นั่งอยากเล่นน้ำตี พาภูผามาสมุทรไปเล่นด้วยไปเล่นกับพี่เพชรพี่พลอย นั่นแหละมุเจ้า ขันมุเจ้า บ่มีแนวเหตุให้มุเจ้ากลับไปผิดกับผัวอยู่บ้าน มันกำลังเป็นเทรนด์การผิดกันตอนนี้เป็นเทรนด์เด้ เจ้าก็ไป ย่างเข้าไปเจ้าก็เตะสะเตะซ้ายแล้วเจ้าหันไปบอกผัวเลยว่า มึงนั่งตายอยู่นี้เขาผิดกันแตกตุ้มตั้มตุ้มตั้มมึงเบรกคือบ้านคือเมืองเขาไปจังสิ นี่มันเป็นเทรนด์ ผัวเจ้าสินั่งอาปากเซเวแลนขึ้นมากำปั้นหยุมตาบะนี่ ขุมตาแหล่บะนี่ กูอยากหัวตัว สิมาหานางยิ้มไม่ถอนบอกยังแน่แล้วก็ว่าฉันปากบ่ดีมิจะเธอบ่
เอาสิเว้าหยังเนาะ
มารยาทดี
ใครสิไปเถียงสู่เธอดอกฉันก็บอกว่าท่านเธอดอก
เออบ่ท่านกูดอกยังมึงจอนสินดาคนเนี่ยกับน้ำเบอร์วันนั่นล่ะ เอ้ย
ฉัน สู่เธอบ่ได้ดอกเรื่องเถียงเรื่องด่าคนน่ะ
เอากับกันใจตายซะที่หลังกูบ่หาไหม กูบอกเลยมึงมาคนดีไม่เอาพระ พี่น้องคือหมอวานล่ะลองคิดเบิ่งด้วยว่า ได้ค่ะหนูบินกลับสายๆ เอาหลานไปเล่นจะเอาหลานไปเล่นด้วย แอนหมอกวินบอกว่าเธอลองคิดเบิ่งถ้าเฮาผิดกันแล้วก็แอนกับบอยผิดกันเวลาเดียวกันพร้อมกันนี่ มันสิเกิดอีหยังขึ้นพะนะ กูอยากคิดเลย กูอยากคิดเลยกูย่าน พี่น้องกูย่าน